อ้าว โอ้หลังที่สองอยู่นี่ครับผม อ้าวหลับลั่นครับผม กลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผมเนี่ยหลังที่สองมีตัวครับ หนึ่งแต้มสวยๆขยับก็เรียบร้อยเลยครับนั่น โอ้โหยังมีตุยครับผม เห็นไหมครับติดหางครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ดำๆนะ อ้าวเรียบร้อยครับผมหลังนี้ มันอยู่ตามร่องนี่เองครับผม หรือว่ามีตัวเดียวนี่วิ่งไปวิ่งมาครับผม นี่ครับผม นึกว่าจะไม่มีแต้มซะแล้วจุดนี้มีร่องรอยอ้าวเรียบร้อยครับผม นู่น ยึบยึบยึบอยู่นั่นครับผม เก็บก่อนครับผม ติดหางอีกแล้วครับผม จะมีตัวหรือเปล่าข้ามฝั่งมาเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับผม โอ้โหคุ้มค่าเดินข้ามมาอยู่ครับผม นี่ สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วครับผม หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม ผมนุแล้วก็นาจีครับผม ออกหมายดักหนูครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้มา 2-3 วันครับ อันนี้ได้มาแล้วครับผม เอาหมายสวนปาล์มแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วไป ดักหมายแถวบ้านครับผม หมายใกล้บ้าน
เดินเลาะชายล่าง
ลงแบบรีบๆครับผมมีธุระ
ลงไปในน้ำ
วันนี้มาสวนปาล์มครับผม นะครับว่าจะลงล่องเลาะล่อง ฝั่งนี้ครับผม ล่องไปนู่นแล้วก็ล่องขึ้นฝั่งนี้ครับผม ลงเลาะตามล่องเช่นเดิมครับผม
ว่าถุงสวมเอาเสื้อสวมแล้ว
ไปครับไปลุ้นไปดูว่าจะมีร่องรอยไหม
เย็บปาก
ครับผม ตั้งแต่ดักมา10 กว่าหลังครับผมจะหมดแล้วล่ะครับผมเอามา22ดูครับ เพิ่งจะมีร่องรอยการตะกุย ของหนูครับบริเวณป่า สามแยกนะครับ คุยบริเวณนี้เพราะว่า ตรงนู้นครับผม ตรงนู้นจะมีขุยครับผม ผม ดักไปจุดนี้หลังหนึ่งครับผม แล้วก็ ฝั่งคลองไปฝั่งนู้นอีกหลังหนึ่งครับผม ครับสองหลังครับจุดนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ ลงกับดักชุดแรกครบแล้วครับผม ไม่หมดหรอกครับเหลืออีกหลังเดียว <laughs> หิวน้ำก่อนครับผม กลับกินน้ำก่อนค่อยเอามาอีกต่ออีก ต่อล่องไปทางนู้นครับผมล่องท้ายๆนะครับ ตอนนี้หิวน้ำมั้งครับหิวน้ำมากครับผม
ไม่พอมี
ก็ไปทางนี้พอมีนะ
ทางไหนนะ
ล่องไปทางนี้ ล่องโล่งๆอ่ะ ครับผมตอนนี้ก็ลงกับดักครบมาแล้วครับผม ไปครับ มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับผม ตอนนี้จะกลับบ้านกันแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามาละมายามกับดักกันแล้วครับผม ไปลุ้นความหมานไปพร้อมๆกันครับผม ไปครับ ลุย นะหาอาวุธก่อน ไปดูหลังแรกสิ วันนี้เราจะยามจุดที่เราใส่ครั้งแรกเลยครับผม ผมลงฝั่งนี้ครับน้าลงฝั่งนี้ครับผม เดินตามคันไปนี่ครับผม ไปสุดคันเลยครับผม จุดแรก หลังแรกว่าไง หลังแรกว่าจังได โอ้หลังแรกก็เหมือนเดิมแล้วครับผมนู่น ไม่มีตัว อ้าว โอ้หลังที่สองอยู่นี่ครับผม อ้าวหลับลั่นครับผม กลับลั่นครับผม เรียบร้อยครับผมเนี่ยหลังที่สองมีตัวครับ หนึ่งแต้มสวยๆ ไปครับหลังถัดไป ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้เหมือนเดิมครับผม นู่น ใส่ตามร่องอย่างนี้แหละครับผม ไม่มีอะไรเข้าเลย นะบอกล้อมไปสามหลังครับป่าเนี่ย ป่ากอพงเนี่ย ได้มาหลังหนึ่งตัวใหญ่เปล่า นนครับใส่ลูกกันเท่ากันกับผมเลย ไปครับหลังถัดไป ตรงไหนเอ่ย <laughs> ต้องเดินเร็วไม่ได้นะเนี่ย เพราะกับดักวางไงไม่รู้ อ๋อ อยู่นี่ครับผม ไม่มีผมก็จะวางไว้ตามสามแยกนี่นะครับผม มีตัวไม่มีตัวไม่รู้ละวางไว้ก่อน วางเหมือนหนูนาพาโชคระวางกับดักวันนี้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวนู่น ไปลุ้นหลังถัดไปเลยครับผม ไปอย่างช้าๆครับวันนี้ เดินเร็วไม่ได้ อ้าวตรงนี้ไม่ได้ใส่กันเลยนะเนี่ย นี่ครับมาใส่ไกลๆเนี่ย เป็นตัวหรือเปล่า นี่หลังนี้ออกมาไกล นี่แหละครับกลัวหลง ตรงไหนเนี่ย โอ้เหมือนเดิมครับผม ผ่านมา5หลังแล้วได้1แต้มครับผม ไปเดินต่อ เดินเร็วไม่ได้ กลัวหลง พอได้ตัวไหมล่ะนะ มีตัวไหม ได้มา2ตัวแล้วครับ ผมยังตัวเดียวอยู่เลย นี่ว่าไง จุดนี้ว่าไง โอ้ยเหมือนเดิมครับผม นู่น โอ้ยไม่มีตัว นะครับลุ้นหลังต่อไป หลังนี้ว่าไง ไม่มีตัวครับผม ครับมาลุ้นหลังนี้ดูสิ จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้เหมือนเดิม นู่น ตาย ไม่มีตัวเลยครับผม9อันได้4ตัวแล้วครับผม
อันนี้ก็ได้ตัว
5ตัวแล้ว
4ตัว4ตัวเนี่ย9คัน
อ๋อได้4ตัว ผมยังได้ตัวเดียวอยู่เลย เอ๊ นะได้มา4แต้มนะครับ9หลัง ผมยังแต้มเดียวอยู่เลย ไม่มีตรงมีตัวเลย หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่ลั่น หนูอยู่ฝั่งน้านู่น เหมือนเดิมเลยเนี่ย ครับผม ใกล้กันเลย โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีหนูเลย ไม่มีตัว หนูน่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม ฝั่งนี้ไม่มีร่องมีรอยเลย ดูหลังนี้ครับผม โอ้ หลังนี้ก็เหมือนเดิม ไม่มีตัวเลย ไปครับลุ้นหลังถัดไป อ้าว หลังนี้เหมือนจะกลับจะลั่นครับผม มันกลับจะลั่น โอ้ย หนูท้องขาวครับผม นู่น นะครับ หลังต่อไป จุดไหนเนี่ย จุดนี้หรือเปล่า โอ้ ใส่ตรงนี้ครับผม โอ้ย เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ไปครับ มาดูจุดนี้ จุดต่อไป จุดไหนที่มีร่องรอยตะกุยเหมือนจุดนี้แหละครับผม ใส่ไว้สองหลัง ที่มีพอมีร่องรอยมั่ง น่าจะมีตัวหรือเปล่า หลังนี้อ่ะ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวอะไรนะ รอยขุยน่าจะเป็นขุยเก่าครับผม หลังครับผม ว้าว มันมาเข้าหลังนี้ครับผม หลังนี้ลั่น ลั่นได้ตัวครับผม นู่นนะครับผม น่าจะมีตัวเดียวนี่แหละครับ วิ่งมานี่นะครับ ดำๆ นั่นครับผม เดี๋ยวเก็บ นี่ครับผม นะครับ หลังถัดไป ตรงนี้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว แต่ตามสามแยกนี่นะครับผม หลังถัดไปครับผม ไหนเนี่ย จุดนี้ก็ไม่มี ไม่ใส่นะ หลังสุดท้ายน่าจะมุม ในมุมนี่เลยครับผม มีอะไรขยับครับผม นกวิ่งหรืออะไร อ้าว ขยับก็เรียบร้อยเลยครับนั่น โอ้โห ยังไม่ตุยครับผม เห็นไหมครับ ติดหางครับผม เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ดำๆ นะครับ ไปดูหลังย้อนกลับครับผม ได้เพิ่มมาอีกแต้มเป็นสี่แต้มนะครับผม เหลืออีกประมาณสามสี่ ประมาณห้าหกหลังครับผม ดูหลังนี้ครับผม ข้ามฟาก หลังนี้น่าจะใส่ไปสามหลังครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว มีรอยกัดหญ้านะครับเนี่ย แต่ไม่มีตัวเข้า ไปครับ ลุ้นอีกหลัง หลังนี้ไม่เข้า มันมีร่องรอยกัดหญ้าอยู่นะครับผม หรือจะไม่เข้าหลังนี้สัก หรือมีตัวเดียวมาเข้าหลังนี้หรือเปล่า อีกหลัง ใส่ตรงไหนเนี่ย เอา หลังแรก หลัง ตรงนี้ครับผม ฝั่งนี้ไว้ น่าจะใส่สามหลังครับ ร่องนี้ เป็นไงครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า เออ ไม่มีครับผม ไม่มีตัวเข้า ไม่มีตัวมาเลยนะครับ ขุยน่าจะเป็นขุยเก่าครับผม ครับ เก็บอีกหลังหนึ่งครับผม ร่องนี้ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายของร่องนี้ครับผม เป็นไง โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆครับผม แถวนี้ ไม่มีตัวเข้าเลย นี่ครับผม ไปครับ ไปลุ้นอีกสามหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ผมลงไป 23 หลังครับผม จุดนี้ครับผม ร่องนี้ก็สองหลังครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มอีกหรือเปล่า ดูหลังนี้สิ ดูรอยกัดหญ้า รอยกัดหญ้าแล้ว เอ้า กลับลั่นครับผม ลั่น โอ้โห ลั่น แต่มีตัวอะไรไปกินไปครึ่ง ครึ่ง มดกินหมดแล้วครับผม เหลือครึ่งเดียว น่าจะเอาไม่ได้แล้วครับตัวนี้ เละหมดครับผม มดง่ามกินหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บครับผม ต้องทิ้งครับ ตัวนี้เอาไปไม่ได้ครับผม เป็นลูกมันครับ ตัวเล็กจัด มดกินหมดเลยครับผม น่าจะมีรุ่นเล็กครับ ร่องนี้ ร่องรอยกัดหญ้านิดๆครับผม ดูอีกหลังครับผม มีตัวเพิ่มเปล่า อ้าว หลังนี้ก็ลั่นครับผม เนี่ย มันอยู่ร่องนี้จริงๆครับเนี่ย โอ้โห ตัวเล็กมาก แล้วก็พวกมันกินหัวกินหางไปหมดแล้วครับผม น่าจะมีแต่รุ่นนี้ครับผม เยอะเลยครับร่องนี้ หลังสุดท้ายครับผม ร่องนี้ก็ใส่3หลังเหมือนกันครับผม เอ้า ลั่นครับผม แต่ไม่มีตัวลั่นเปล่า อ๋อไม่ลั่นครับผมเหมือนเดิม ตาเนาะตา ครับ23หลังได้ 4-5 แต้มครับผม น้าใส่มาเลาะล่องมา9หลังได้ 4-5 แต้มไปแล้ว ผมทั้งหมด ได้ 4-5 แต้มเหมือนกันครับผม น้ายังไม่ครบนะครับนะ น้าน่าจะหมานครับผมเพราะว่าเขาไปล่องนี้มันรกดี ตามร่องตามอะไรผมว่าน่าจะมีร่อง เขาบอกเขาใส่แบบไม่มีร่องรอย เขาเดินมานี่9หลังนี้ครับผมได้5ตัวแล้ว เดินมาสุดคลองเขาใส่น้อย ถ้าน้าเขาไม่มั่นใจเขาจะไม่ลงหรอกครับ ไปครับ ไปลุ้นจุดต่อไป ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้า มารับชมคลิปเราครับผม และ ใครที่เข้ามารับชมแล้ว ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผม ช่วยกด Subscribe ติดตามให้กำลังใจกันหน่อยนะครับผม กับช่องน้องใหม่ครับผม ครับมารอดูผลงานนะครับผม ผมได้ 3-4 แต้มครับแต่ตัวน้อยๆยิ่ง เล็ก
6-7 ตัวมั้ง
เล็กกว่าหนูท้องขาวอีก23หลังอ่ะ
เท่ากันเลยนี่ก็23เลย
ตายเลย
7 ตัว 8 ตัว
นะตัวใหญ่ๆแน่นอน
มีตัวรุ่นที่โชว์ให้มึงดูอยู่2 ตัว
ฝั่งนี้พอมีร่องรอยไหมนะที่ผมไปนะ
เนี่ย ก็มันก็พอได้มันก็ติดนะ
ผมไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ ที่ผมดักกันนะ มีอยู่ไม่กี่จุดโอ้โห เรียบร้อยครับดูครับ เป็นพวงเลย
ถ่ายรูปเลยแล้วส่งให้กู
ดูครับผมเดี๋ยวผมแคปให้แคปได้
กำลังยกเนี่ยไม่ถ่ายเอ้า
อ้าวเดี๋ยวแคปได้เอา ไปครับลุ้น จุดที่2กันเลย ดูความหมานของน้าแล้วเป็นไงครับผม เต็มอายะ หลังนี้ โอ้ยเหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ไม่มีมากินลูกปาล์มเลย หลังนี้ก่อนครับผมสองหลังนี้ โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆเลย รอยกัดหญ้าก็พอมีนะครับนะ แต่ไม่เข้า ดูอีกหลังครับใต้โคนปาล์ม อ้าวลั่นครับผม ลั่น ว้าวหนูท้องขาวอีกแล้วครับผมนู่น ตาย ดูหลังต่อไป ร่องรอยกัดหญ้าหนูท้องขาวนี่เหรอครับผม ไม่หมานซะละมั่งนะกับบนกับหายแล้วครับผม ไม่รู้ตัวอะไรเอาไปกินครับผม ดูจุดนี้ครับผม ป่าหญ้าขนนี่ล้อมไปสองหลังครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว อีกหลังครับ หลังนี้ว่าไง นี่ร่องรอยการกัดหญ้าครับ แล้วก็ไม่มาเข้ากลับด้วยนะครับผมเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้น้ำมาใส่เป็นรอบแล้วครับผม นะครับ ลุ้นอีกหลัง จะมีตัวหรือเปล่า อันนี้มาซ้ำรอยเดิมนะครับผม น้าใส่ไว้ โอ้เหมือนเดิม ไม่มีตัวเลยครับผม ผ่านมา5หลัง6หลังแล้วครับผมได้หนูท้องขาวน้อยไปตัว จะเจ๊งอีกแล้วมั้งจุดนี้ ไปครับไปลุ้น หลังถัดไปกันเลย ตรงนี้ครับผม ลุ้นอีกหลัง อ้าวเรียบร้อยครับผมหลังนี้ มันอยู่ตามร่องนี่เองครับผม หรือว่ามีตัวเดียวนี่วิ่งไปวิ่งมาครับผม นี่ครับผม นึกว่าจะไม่มีแต้มซะแล้ว ตรงนี้ครับผม ลุ้นอีกหลัง อ้าวเรียบร้อยครับผมหลังนี้ มันอยู่ตามร่องนี่เองครับผม หรือว่ามีตัวเดียวนี่วิ่งไปวิ่งมาครับผม นี่ครับผม นึกว่าจะไม่มีแต้มซะแล้ว ไปครับลุ้นหลังถัดไป หลังนี้ว่าไง มีแต้ม เพิ่มหรือเปล่า อ้าวเหมือนกับจะขยับครับผม กลับจะลั่น ลั่นจริงๆครับผมโอ้ย หนูท้องขาวอีกแล้วครับผม รู้ว่าซอยนี้มีแต่หนูท้องขาวครับเนี่ย เสียนหนูท้องขาวซะแล้ว มีแต่หนูท้องขาวเลยครับผม ใส่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้มันล่องนี้ครับผม ตรงนี้ประมาณ17หลังครับผม จุดนี้17หลัง ได้มาแต้มเดียวครับนอกนั้นหนูท้องขาว2แต้มเลย อ้าวมีอะไรขยับครับผม จุดนี้มีร่องรอยอ้าวเรียบร้อยครับผม นู่น ยึบยึบยึบอยู่นั่นครับผม เก็บก่อนครับผม ติดหางอีกแล้วครับผม ติดขาครับผม แต้มที่2มาแล้วครับผมจุดนี้ อีกหลังสิครับผม ใกล้ๆกันครับผม ส่วนใหญ่จะล่องนี้อย่างเดียวเลยครับผมอ๋อเหมือนเดิมครับผม หรือว่ามันมีตัวเดียวนะครับวิ่งไปวิ่งมาครับผม นี่ครับเหมือนเดิม ไปครับลุ้นหลังถัดไป จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า เดินล่องนี้ยาวครับผม ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้แค่สองหลัง นี่ครับผม มีตัวอยู่เปล่า โอ้เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัว ไปครับ ลุ้นหลังต่อไป โอ้โหนี่ครับเอามะม่วงมากินนี่ครับผม มันยังมีตัวมันมากินมะม่วงนี่ครับผม ผมใส่ไปตรงไหนครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ใส่ เอ้าตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ สรุปว่าใส่ตรงไหน ข้ามมาฝั่งนี้ครับผม ใส่ตรงนี้หลังนึง มีตัวหรือเปล่าข้ามฝั่งมาเนี่ย อ้าวเรียบร้อยครับผม โอ้โหคุ้มค่าเดินข้ามมาอยู่ครับผม นี่ แต้มที่3ครับผม ดูร่องรอยกินปาล์ม น่าจะเป็นหนูท้องขาวครับผมที่ขึ้นมากินแบบนี้ มาครับมาดูฝั่งนี้ครับผม มาดูร่องทีนี้ต่อไป มาใส่ไปฝั่งนี้ครับผมหลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ไม่มีอะไรเข้าเลยครับผม ไปครับ ลุ้นหลังถัดไป มันมีร่องละตัวแค่นั้นเหรอ มีรอยตะกุยเยอะครับร่องนี้ จะมีตัวเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผมดักไว้สองหลังนะครับจุดนี้ หลังนี้ว่าไง รอยตะกุยเยอะเลยนะครับผม ตะกุยก็ยังใหม่อยู่ครับนะ มีตัวเข้าก็ อ้าวหลังนี้ลั่นครับผม ลั่นฟาวอีกสักมั่งเนี่ยดูไม่เห็น โอ้ลั่นฟาวจริงครับผม ไม่มีตัวเข้า ดูร่องรอยการตะกุยดินนะครับผม ลั่นฟาวไปครับหลังนี้อีกหลังว่าไง ร่องรอยตะกุยก็พอมีนะครับ ไม่เข้าครับผม ลั่นฟาวไม่ได้ตัว และนี่ก็ไม่มีหนูเข้าครับผม ดูร่องรอยวิ่งทางวิ่งของมัน หลังนี้ครับผมหลังสุดท้าย ของร่องนี้ ว่าไงมีตัวเข้าเปล่า เอ้าเหมือนกลับจะลั่นอีกแล้วครับผม ลั่นฟาวอีกแล้ว เอ้ยตายตาย มีตัวนะครับนี่ ลั่นฟาวสองหลังเลยครับ นี่จะเป็นหนูเล็กเข้า ลั่นฟาวไปสองหลัง เลยครับผม มาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้เหลืออีกน่าจะอีกสองหลังโอ้ เหมือนเดิมครับผม ลองใส่โล่งๆก็แล้วครับผม แต่รอยกัดยงกัดหญ้านี่เพียบเลยครับผม น่าจะเป็นนี่กัดใหม่ๆเลยครับนี่ แต่ไม่มีตัวเข้ากินข้าวครับผม ไปครับอีกหลังเดียวหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ใส่18หลังครับผม ได้2-3ตัว <coughs> เดี๋ยวลุ้นอีกหลังครับผมหลังสุดท้าย ท้ายสุด จะได้เพิ่มอีกแต้มขึ้นมาหรือเปล่าครับผม จะมีแต้มมีตัวเพิ่มอีกตัวหรือเปล่า มาลุ้นดูครับผม โอ้ยเหมือนเดิมครับผม จบข่าว นี่ครับผม ไม่มีตัวเข้า ไปครับ ไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บกู้กับดักครบหมดแล้วครับ เก็บครบหมดแล้วไปรอสรุปผลงานที่รถครับผม น้าก็ครบแล้วแต่ว่ากลับหายไปอันครับ ไปครับผม จุดนี้ได้ไป3แต้มครับผม อีก2แต้มเป็นหนูท้องขาวครับผมรวมเป็น5แต้ม ครับผมตอนนี้ก็เก็บกู้กับดักครบหมดแล้วครับผม น้าหายไปกี่อันนะ
หลงอันอะไรอันไม่รู้อะไร <coughs> ไม่รู้อะไรลงไป
น้าหลงไป1หลังแล้วก็มีตัวอะไรคาบนกนกหรือว่าอะไรคาบไปกินครับผมหลังหนึ่ง ส่วนของผมครบครับผม ก่อนจะมาดูผลงานครับผม ฝากท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้ว เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่าลืมนะครับผม ขอความกรุณานะครับผมช่วย กด Subscribe สักนิดครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนครับผม
ชุดแรกมันครบไง23
นี่ครับผลงานครับผมวันนี้ถือว่าหมาน วันหมานอีกวันหนึ่งครับผม ของน้า18แต้มครับผมผม10แต้มครับผม ของน้าใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมนู่น
สวย
ยาวสุดเหยียด ยาวเหยียดเลยครับผมวันนี้ผลงานรวมประมาณ เกือบ28 29แต้มครับผม
มันเหมือนอะไรลอยไปเหยียบเหยียบ
28 แต้ม
ลอยอะไรเหยียบเหยียบอะเอียนที่หาย
หมานะดิ ไม่เดินหาดูหรอ
เดี๋ยวลองไปดูอีก ทีใกล้ๆ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
หมาอะไร